เดทแรกเลยบ้าน ชวนไปบ้าน
ทำไมอ่ะก็บ้านมีบริเวณ
พาไปสวัสดีผู้ใหญ่
อธิบายหน่อยทำไมต้องเป็นบ้านครับ
จะได้ผมแบบไปกงฟู session นะครับ
เป็นเลยนะ
กังฟูครับ
อ๋อกังฟูกังฟูสอนกังฟู
แบบชงชาครับ
นี่เกิดเขาถ้าสมมติเขาไม่ชอบกินชา
ก็มีกาแฟ
กาแฟ
มีกาแฟถ้าไม่ชอบกินกาแฟก็ดื่มน้ำอะไรครับ
มันต้องมีสักอันแหละที่กินเนาะ
EFM Fandom Live
เรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะอาแจกอุปกรณ์ค่ะ
ไปครับ
เกมใจว่าใช่ PROXIE จะพาไปครับกติกาก็คือเดี๋ยวจะมีโจทย์เป็นคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ ที่ทุกคนอยากจะทำกับคนที่หัวใจบอกว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เขียนคำตอบในกระดาษแล้วก็ชูป้ายพร้อมกัน สถานที่เดทแรกที่อยากพาคนที่ใจว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปคือสิบวินาทีค่ะ หมดเวลา
สนุก
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยวิกเตอร์เดทแรกเพื่อน
เดทแรกเลยบ้าน ชวนไปบ้าน
ทำไมอ่ะก็บ้านมีบริเวณ
พาไปสวัสดีผู้ใหญ่
อธิบายหน่อยทำไมต้องเป็นบ้านครับ
จะได้ผมแบบไปกงฟู session นะครับ
เป็นเลยนะ
กังฟูครับ
อ๋อกังฟูกังฟูสอนกังฟู
แบบชงชาครับ
นี่เกิดเขาถ้าสมมติเขาไม่ชอบกินชา
ก็มีกาแฟ
กาแฟ
มีกาแฟถ้าไม่ชอบกินกาแฟก็ดื่มน้ำอะไรครับ
มันต้องมีสักอันแหละที่กินเนาะอ่ะพี่คิมทำไมดาดฟ้า
ครับผมคือตอนแรกก็คือแวบแรกมันดาดฟ้าแต่เมื่อกี้อีกทีแล้วไม่น่าเลยฝุ่น
ร้อน
ร้อนร้อนพิมแค่ชอบแบบบรรยากาศตอนกลางคืนเฉยๆครับผมแบบว่าใช่
เป็น rooftop
เป็น rooftop อะไรอย่างเงี้ย
ดูดาว
ดูโรแมนติก
อองรีครับ แม่น้
นี่ก็แม่น้ำตอนกลางคืนครับ
ตกหมึกตกหมึก
ตกหมึกได้หมึกตอนกลางคืน
ไม่มี
มีแบบอาหารกินด้วยปะบะหมี่กึ่งบะหมี่กึ่งบะหมี่กึ่ง
บะหมี่กึ่งอะไร
เอ้ยก็ดีนะ
หรือว่านั่งเฉยๆดีกว่านะ
ำอ่ะพี่การสวนสนุกทำไมครับ
เออผมรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบว่าได้ได้ลองเล่นอะไรด้วยกันแหละหลากหลายเครื่องเล่นอะไรเงี้ยซึ่งสวนสนุกมันจะมีเครื่องเล่นหลากหลายใช่ไหมมันจะมีแบบน่ารักน่ากลัวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนเราได้ใช้ moment ด้วยกันทุกๆแบบแบบหลากหลาย mood ในวันเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วถ้าเขาจะอ้วกทำไงอ่ะ
ก็ผมก็จะ take care ครับผม
นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้
นี่ผมจะไปถึงไว้เขา
เป็นถุงอ้วกเลยเหรอทุ่มเทเกิน
รับบทถุงอ้วก
พี่ดาราใครอ่ะ พาไปที่ไหน
บอกว่าสวนสนุกเหมือนกัน
เฮ้ย ใจตรงกัน
ทั้งหลากหลายอารมณ์มีทั้งแบบเฮ้ยน่ารักอบอุ่นน่ากลัวกรีดกรารอย่างงี้ถ้าเขาจะอ้วกคุณก็จะอ้วกเป็นเพื่อนเขาเอง
เฮ้ย
น่ารักเราจะจมกองอ้วกไปด้วยกันนะอย่างเงี้ยน่ารัก
บาพี่กรณ์อะไรตอนแรก
รอบแรกอาจจะพาไปซูชิดินเนอร์ก่อนว่ามันมันบังคับให้ได้คุยกันดี แล้วแบบ conversation พวกเนี้ยมันทำให้รู้จักกันมากขึ้น
อืม โอเค
ข้อที่สองนะคะนิสัยแปลกๆของตัวเองสามอย่าง ที่อยากบอกให้คนที่ใจว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้ไว้คืออะไรหูสามอย่างอยู่นะ
คือเป็นคนไม่แปลกอ่ะ
ขอขอคิดแป๊บนึงนะ
เนี่ยแปลกแล้วลูก
คิดออกเลยข้อเดียว
นิสัยแปลกๆของตัวเองสามอย่าง เหลืออีกห้าวิสุดท้ายครับ
โอ้ยยังเขียนข้อแรกไม่เสร็จเลยครับ
โอ้ตายละ
สงสารวิกเตอร์ อ่ะพี่คิมเสร็จแล้วเอา
พี่คิมเสร็จคนแรก
พี่คิมก่อน
ใช้เงินเป็น
ครับผม
ครับ
ก็หมายถึงว่าใช้เงินเป็นที่นี้ก็คือแบบว่าช่วยบริหารให้ได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าความสุขของคิมคือการหา ไม่ได้มีความสุขกับการใช้อะ
อืม
ก็เลยก็เลย
ชอบดูตัวเลขในบัญชีมากกว่า
ชอบครับ
เหมือนกัน
หลายหลักยิ่งดีครับ เป็นระเบียบครับผมอันนี้ก็เป็นระเบียบครับแต่ว่าบางทีคิมก็คิดว่าอาจจะมากไปนิดนึงครับ แล้วคิมจะเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งคือแบบชอบจัดกระเป๋าแบบชอบจัดจัดบ่อยมากครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชอบเช็ดหน้าจอโทรศัพท์คิดว่าคิมอาจจะเป็น โอ ซี ดี เบาๆ
เออพี่เดาว่าอาจจะ
ใช่อาจจะด้วยครับผม
แต่มันก็ดีนะ
อันที่สามกินเผ็ดไม่จริงๆไม่ชอบกินเผ็ดครับผมแต่ว่าถ้าเธอให้ลองก็พร้อมเปิดใจ
อ่ะพี่กันก็ได้ไป
ไม่รู้แปลกแล้วอ่ะผมชอบบ่นตอนขับรถนะครับ
เป็นลุงเหรอ
บ่นหมายถึงว่าแบบรถมันขับปาดหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
แบบผมไม่รู้ผมแค่ไม่ชอบเวลาทุกคนเลยครับไม่ว่าเขาจะขับรถหรือมอไซค์หรืออะไรครับแล้วเขาไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยวอะผมจะชอบบ่นคนเดียวแบบบ่นว่าโอ๊ยขับไปขับขี่ได้ไงเนาะอะไรเงี้ยบ่นอยู่คนเดียวครับบางทีก็แบบโอ้แบบโอ๊ยไฟเลี้ยวพังหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยซ่อมให้เปล่า
ก็บ่นกับตัวเองเอา
บ่นเอาอะไรเงี้ยครับเหมือนเป็นการระบายตัวเองครับบางทีก็ร้องเพลงใส่เลยอะไรเงี้ย
ดีแล้วลูกรักษาชีวิตไว้ลูก
ข้อต่อไปคือ
ผมบอกว่าบางวันก็ถ้ารู้สึกว่าวันหนึ่งมันต้องใช้งานต่อแล้วไม่มีช่างผมก็จะไม่สระผมเพราะว่าผมขี้เกียจอีเวนต์เฉยๆที่ไม่ได้เต้นอะไรเงี้ยครับแล้วอีกวันหนึ่งก็มีงานต่อพอดีแล้วซึ่งวันนั้นผมก็เซ็ตมาหล่ออยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าผมก็คงเซ็ตสู้ช่างไม่ได้อยู่แล้ว ผมก็เลยใช้วิธีคือเอาผ้าเอามาปูไว้ที่บนที่นอนครับเพราะว่าผัวเราจะได้ไม่เลอะหมอนนะครับเรามันจะเลอะแค่ผ้านั้นอะไรเงี้ยครับ
ข้อสามครับ
อ๋อผมไม่รู้
มอมแมม
มอมแล้วบทมอม
ชอบตื่นเช้าไปเล่นกีฬาครับชูชอบมากครับแบบถึงแม้บางทีก็จะเลิกดึกก็ตาม
ไปที่ใครต่อดีครับ
พี่กรณ์ก็ได้พี่กรณ์คิดได้ละ
ก่อนไป
เอ่อข้อแรกคือก่อนรู้ตัวว่าแบบก่อน get unready นานครับหมายถึงว่ากลับบ้านไปอย่างเงี้ยครับ กว่าก่อนจะเช็ดหน้าเสร็จ กว่าจะทายา กว่าจะอาบน้ำสระผมเสร็จ เสร็จแล้วโกนหนวดทาครีมทุกอย่างอะไรเงี้ยมันมันมันคงแบบนานกว่าจะได้นอนอะไรเงี้ยครับข้อ สอง คือหนวดขึ้นไวครับ
นั่นไม่ใช่
ไวขนาดไหนโกนเช้าขึ้นเย็นนี้หรอ
เขาจะชอบแบบ
ใช่
เขาจะชอบแบบนี่ไง
วัยรุ่นไงวัยรุ่น
เออแบบว่า
ฮอร์โมนฮอร์โมน
เออเท่
ก็เป็นไปได้ครับข้อที่ สาม คือเช็ดอึครับแบบว่าชอบเช็ดอึน้องหมา
อะไรไม่
ครับก็ใส่ว่าไม่ชอบนะ แต่มันเต็มใจทำฉะนั้นมันเป็นนิสัยที่อาจจะดีในแบบ relationship ว่าแบบบางทีเราแบบไม่ได้ชอบทำอะไรแต่ว่าเราเราเต็มใจทำเพื่อที่สิ่งที่เรารัก
วิกเตอร์ไป
อ่าผมว่าอะไรครับ
ครับ
ผมเป็นคุยคนเดียวครับผมเป็นคนคิดมากครับบางครั้งคิดเก็บไว้ในหัวมันเยอะเกินไปมันรับไม่ไหวครับมันเหนื่อยผมก็เลยพูดออกมาแต่ถ้าเราพูดออกมามันจะได้อะไรมากกว่าคิดอย่างเดียวครับประโยคนั้นอะเราคิดไม่ได้ แต่ว่าเราพูดออกมาเป็นคำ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 เป็นเป็นเป็นความรู้สึกแทนอะไรเงี้ยใช่แล้วแบบเรากลับมา reflect คำพูดเราเราแบบโอ้โหเป็นโคตรเจ๋งเลยอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วเคยมีคนตอบกลับไหมเวลาพูดคนเดียว
ยังไม่มีครับ
แต่แต่แต่ไม่ใช่เวพูดคนเดียวแบบ มาร์ค
ไม่ใช่แบบโชกุนอะ
มีกล้องตลอดเวลา
มีกล้องตลอดเวลาแทนไทยก็มา
ไม่ใช่
ต่อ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 
อินกับเพลงมากเกินไปครับบางครั้งมันเพราะมากๆอะผมอาจจะแบบผมถอนหายใจอะไรครับเอ้ยมันแบบมันรู้สึกดีมากๆใช่ใช่
ข้อสามครับ
ข้อสามคุยไม่รู้เรื่องครับ อะไรแบบเข้าหัวผมก็จะเปลี่ยนเรื่องทันทีเลย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ไปต่อที่พี่องลี
ครับ องลีเหมือนวิกเตอร์เลยข้อแรกคือคุยคนเดียวครับ copy paste คำตอบวิกเตอร์เลยครับแบบว่าไปไป wrap รถมาตรงนี้ก็แบบแบบคุยคนเดียวว่าแบบ
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเป็นไงบ้าง wrap สีรถอะไรเงี้ยนี่ก็แบบ
ยังไงนะ
แต่ว่าชอบมากเลยแบบว่าที่ที่ทำสีนี้เพราะว่าแบบโอ้อยากทำมานานแล้วอยาก
เดี๋ยวๆอันนี้คืออยากรู้อยากรู้อันนี้คือพูดออกเสียงหรือว่าพูดในใจ
พูดออกเสียงเลย
เราตอบออกเสียงด้วย
ตอบออกเสียงด้วย เหมือนอยากให้ตัวเองรู้สึกดีครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครถามแบบว่าวันหนึงอะไรเงี้ยก็วันนี้ก็เลยแบบ
แล้วกรติดรถเขาก็บ่อยไม่ถามเขาหน่อยเขาอยากตอบ
ว่าวันนี้เป็นไงบ้างเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แรปสีนี้มาทำไมถึงแรปสีนี้
คือบางทีก็ถามแต่ไม่ได้ถามตรงขนาดนั้นว่ารู้สึกยังไงบ้างวะเพื่อนแล้วรถมา
อย่างที่สองคือชอบขับรถมากครับ
อ่า
แล้วก็ยิ่งยิ่งตอนกลางคืนน้องเลยแบบชอบขับรถ วันไหนแบบกลับเร็วหน่อยแล้วพอเริ่มดึกปุ๊บน้องเลยก็จะขับรถแถวบ้านเล่นอะไรเงี้ยวนแบบรอบถนนแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือ กลับบ้านไปก็จะชอบนั่งเงียบๆครับคนเดียว แล้วก็จะขอบคุณตัวเองหนึ่งเรื่องในแต่ละวันครับ อย่างน้อยแบบให้ได้สักเรื่องหนึ่งเอาสมมติว่าวันนี้ได้กินของอร่อยก็จะขอบคุณว่าเอ้ยวันนี้ได้กินของอร่อยอะไรเงี้ยเรื่องที่มันไม่ดีเลยวันนี้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีเรื่องขอบคุณให้ตัวเองหนึ่งเรื่อง
แต่มันดีเหมือนกันนะการทำแบบเนี้ย
เออเดี๋ยวจะทำ
คนก็น่าจะทำได้
อืม
ไปโชกุน
ครับของคุณข้อหนึ่งเนี่ยเขียนเลยเลยว่าแบบชอบเล่นละคร คือเป็นนิสัยที่แปลกมากคือเป็นคนที่ชอบตั้งคำถามว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งหรือสองหรือสามจะเป็นอันไหนจริงๆแล้วใจอยากเป็นสองแหละถ้าตอบหนึ่งบอกอ่ะถ้าไม่มีหนึ่งถ้าตอบสามถ้าไม่มีสามล่ะพี่กันพี่กับพี่กันวันนี้มาพี่กันบอกงั้นฉันไม่เลือกละ
แกเลือกอะไรจะบอกมาเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าคนที่ใจบอกว่าใช่เนี่ยเขาต้องต่อบทละครกับเราได้
ใช่ครับแบบว่าคุณแบบ
ต้องรับส่งได้
รับส่งเสพเหมือนกัน
ส่งบางทีก็เล่นแบบนี่เจออะไรเงี้ยแต่ท่านไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแบบว่าดูการ์ตูนเยอะเรียกว่าเบียวก็ได้แต่ก็
เดี๋ยว
ส่วนข้อสองเนี่ยคือที่ใต้หมอนคุณจะมีขนมเยอะมากครับตอนกลางคืนอะไรเงี้ยบางทีคุณนอนไม่หลับเนี่ยคือหิวก็อยากกินแบบขนมอะไรเงี้ยครับผม
แล้วก็กินได้เลยมันจะได้ง่ายที่สุด
ใช่ก็แกะกินเลยแต่ว่าคือถ้าคุณกินไม่หมดคุณก็จะไม่หลับด้วยคุณก็จะนอนกินเรื่อยๆจนกว่าจะหมดครับเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเลย
แต่ทำไมเป็นแบบนี้แต่เอลสิบแปดขอเคล็ดลับ
อาจจะเป็นพยาธิอะไรเงี้ยล้อเล่นล้อเล่น
เอาเรื่องพยาธิเลย เรื่องพยาธิไว้
อาจจะเป็นเพราะว่าซ้อมเต้นบ่อย เรามีการซ้อมเต้นออกกำลังกายบ่อย
อ่าโอเค
ส่วนข้อสามนี้อาจจะไม่รู้แปลกไหม คือคุณเป็นคนที่ sensitive กับคลิปสัตว์มาก จริงๆลุงเล็บเขียนว่าหมาแมวแต่จริงๆเคยดูคลิปนกก็ร้องไห้เหมือนกัน คืออะไรเงี้ย ลิงเหรอ
ลิง
คือสำหรับคลิปลิงบาง สำหรับคลิปลิงบางคลิปก็ไม่ร้องไห้ก็หงุดหงิด
โอ้โหลิง
แล้วแต่ตัวแล้วแต่ประเภทแต่คือคุณเป็นคนที่แบบบางทีคุณเห็นแบบเห็นเพลงซึ้งใส่กับคลิปแบบ
ฮะ
น้องหมาอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยผมก็จะนั่งร้องไห้นอนร้องไห้คนเดียวอย่างเงี้ยคุณกลัวแบบหมาตัวเองเป็นบ้าแต่ก็ทำใจไม่ได้
เออมีความ sensitive
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย กดเลยง่ายง่ายอะไรอะ
EFM FANDOM LIVE.